ถอดเสื้อเลย
มึงก็
ถอดเสื้อเร็ว
ไอ้
โอ้ยบนเรือ
อีนุ่น
ถอดเสื้อเร็ว
ไอ้นุ่นยา
ถอดเสื้อเร็ว
ไอ้นุ่นไอ้เหี้ย
ถอดเสื้อมา
ไอ้สัตว์น้ำกูเล็ม เอฟ ซี ต้องเชียร์ผมนะเพราะว่าถ้าผมได้ก่อนเนี่ยเป็นแฟนกันเลยอะ
มันจะรู้สึก อ๋อเหรอ
ก็คือใช้ชีวิตเหมือนแฟนเลยอะ
ได
แล้วห้าม้แอะแอะนะห้ามอะไรกลัวอะไรไม่ได้นะเพราะว่าแฟนกันก็คือ
กลัวไม่ได้เหรอ ได้
รักกัน
แต่หนูตบแฟนนะ
มุกนะเว้ย
พี่ชอบเลยตบแฟนจริงๆนี่หนูรู้รู้ไหมว่าพี่ชอบคนตบ
ชอบคนตบเหรอ จริงเหรออินิกกี้ ไอ้หน้าหี
เอ้
ชอบอ่ะ
ย เฮ้ยเฮ้ย ติดจังวะเฮ้ยติดจังวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยติดจังวะถ่ายไว้ถ่ายไว้
เหมือนได้เลยอ่ะ เหมือนได้เลยอ่ะ
ถ่ายปลาไว้ถ่ายปลาไว้ได้ยังไม่รู้เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยมึงมาถึงมึงก็แบบว่า
ลบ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 รถ
อะไร อะไรของมึงเนี่ยอีนุ่นเอาดีๆเพิ่งมามีเงินนิดเดียวกูต้องซื้อทำแข็งไอ้เหี้ยขโมยตังค์มา
ทำมา
ช่วยด้วย
เดี๋ยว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 ถอดแมสสิไอสัตว์เวลาตัวหอมอ่ะมึงเหมือนกับมึงรังเกียจน้อง
มาดิอะไร
เอ อ
กูก็บอกว่ากูจะถ่ายบนเรือไง
เออ
แล้วมึงมาถึงมึงก็จะฮะเสนอเข้ามา
เออได้
เอาไปดิเอาไปเอาไปไอ้เหี้ยเงินดอลลาร์ไอ้สัตว์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของก้อยของก้อยก้อยก้อยด่าไอ้นี่ไอ้นี่
ได้
เงินไทยได้แต่เงินดอลลาร์อย่าอย่าเอาไปเลย
เราค่าข้าวเนี่ย เอ้า ได้แล้วเหรอ
นี่เงิน
ดอลลาร์เลย
ดอลลาร์
กูต้องไปแลก
มึงอย่างนี้สามพันนะมึงสามพันนะเนี้ย
เอาเหรอเอาเหรอพี่ให้ป่ะล่ะ
สามพันเหรอ
เงินก้อยเงินก้อยเงินก้อย
ถึงสามพันเงินเงินก้อยเงินไทยเอา
เอาเงินไทยได้เหรอ
เอาได้ เงินไทยได้
เอาเงินไทยได้
เงินไทยได้เงินไทยได้มีกี่บาทดูดิกี่บาท
นี่มาถึงมึงก็อย่างนี้อีกแล้วนะ ก็เอาเลยเหมือนกัน
แล้ว
ให้
มันมาตอนกล้องมัน
เทป
ไปไป
มาตอนกล้องไม่ได้มีด้วย
เราจู่โจมโดยไม่ตั้งตัว
ก็เอาจริงอ่ะเอาละสามร้อยอ่ะ
นี่เนี่ย
แบง
ชอบไม่ชอบขโมยตังค์พี่ไอเด็กพวกนี้
เอ
มัน
อืม
อ
เที่ยวอ่ะ
มันเขี้ยวมันเขี้ยวมากไอเด็กพวกนี้
เชี่ยว
ไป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 เรือไปไป
โกคลิปถ้าหนูมาร้านลูกพีชบอกเลย
นี่ พี่นิกกี้น่าเกลียด
ไม่ใช่น่าเกลียดอะไรมาดูขนที่หลังมึงขึ้นแล้วกูต้องไปเลเซอร์
ไม่ใช่แต่พี่นิกกี้ไป
ไอ้นุ่น
พี่นิกกี้เปิดเสื้อมึงอย่าง
มึงนี่มันเหี้ยนะ
ไม่ใช่
นี้เลย
เดี๋ยว
เปิดเสื้อลมพี่ช่วยปิดลมมันเปิด
เปิดเสื้อขึ้นมาอย่างนี้ ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย้อนเลย
ไม่ใช่หนูนี่พี่ save นะนี่พี่ save หนูนะ
save อะไรอย่างนี้เลย
เดี๋ยวกูไม่เป็นไรกูใส่เสื้อก็ได
นี่นี่พี่ไม่ใช่นี่
้
save เลยเพราะว่าอะไรเมื่อกี้ลมมันเปิดลมมันพัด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 
ไม่ได้เปิดพี่เปิดขึ้นไปเห็นเสื้อในเลย
ไม่ไม่ใช่เสื้อในแล้วเห็นขนอ่อนขนอ่อนหนูไม่ต้องไปเลเซอร์ที่อวิกาคลินิกขน
กูใส่ คน
โอเค
อ่อนหนูขึ้นแล้ว
มึงนี่มันนะ
จริงๆเดี๋ยวผมไปเลเซอร์พี่พึ่งผมไปเลเซอร์พร้อมนุ่นได้ไหมผมก็ขนเริ่มขึ้นแล้ว
แล้วเลอันนี้เลเซอร์ป่ะ
อะไรนะ
อันนี้ได้เลป่ะ
ไปถึงพุ่งอ่ะ
เนี่ย
เออ
เอาวันนี้พาน้องนุ่นกับน้องมุกนะครับมาเที่ยว
ค่ะ
พัทยาด้วยกันมาล่องเรือด้วยกันเป็นไรอ่ะ
ค่ะ
งอนนี่น้อยใจดิสายตาบอก
เออ
น้อยใจอะไร
ก็มึงอะหลังๆก็มึงเทไปทางนู้น
ไม่ไม่หลังๆอะไม่ใช่พวกเราด้วยเป็นน้องคิมว่าจะชวนน้อง
เฮ้ย
เออ
คิมไปต่างจังหวัด
เฮ้ย
กูเห็นพลอยชมพูอู้ที่หนึ่งในใจพี่
ทุกคนเป็นที่หนึ่งในใจพี่ เวลาทักมาเวลาหนูทักไปแล้วหนูอะเขาบอกว่าพี่รักหนูมากกว่าแม่พี่อีก
เบื่อจริงๆแล้วเบื่อมากเพราะว่าเด็กผู้หญิงมันชอบแย่งความรักกัน
โอ้
เหรอ
โหหล่อมาก
พี่รักใคร
ไอ้มุกก็แย่งความรักไอ้
พี่รักใคร
เออ
อ่ะเห็นไหมเมื่อกี้
เห็นเห็นเห็นกับตาเลย
ผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมหมดแล้วนะ
เหรอ
ทุกวันเนี้ยมึงบีบนมกูเอาสิ
ถอดเสื้อเลย
มึงก็
ถอดเสื้อเร็ว
ไอ้
โอ้ยบนเรือ
อีนุ่น
ถอดเสื้อเร็ว
ไอ้นุ่นยา
ถอดเสื้อเร็ว
ไอ้นุ่นไอ้เหี้ย
ถอดเสื้อมา
ไอ้สัตว์นมกูเล็ม อ่ะกูถอดแล้วล่ะ
อะไรอ่ะ
น้ำทะเลสาดเต็มตาไปหมดแล้ว
อะไร ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ขอดูผิว
เราต้อง
เฮ้ยอีนุ่นดีๆเหี้ยไม่ใช่หนังเอ็กซ์
วันนี้เรามีลูกค้าด้วยนะ
ผิวดีมากเลยอะ
อ่า
โชว์ผิวหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งก้อยและครีมเดี๋ยวนี้ผู้หญิงน่าจะทั่วประเทศไทยเลยนะ
เออ ค่ะ ค่ะ
เวลาจะออกแดดเนี่ยเขาไม่กลัวแดดกันแล้วเพราะว่าเรามี
เอาไปเรื่อยไม่ถือ
ใช่
ตัวช่วย
ไม่ถือ
ใช่ค่ะ
ยังไงจ๊ะ
โอ้โห
โอ้น้ำสาด
จะได้ดู
เปียกไปหมดแล้วหนูอ่ะ
โอ้โห
ถ่ายมาเลยนี่เนี่ยดาราเรื่องเยอะเห็นไหม
หนูบอกตรงๆหนูเปียก
แพ้
อ่าดาราเรื่องเยอะอีนู่นเห็นป่ะ
ไปหมดแล้ว
ทำไมอ่ะเรื่องเยอะไง
มุกนี่เรื่องไม่เยอะนะนางเอกยอดฟอลสี่ล้านกว่านะ
ค่ะ
อ่า
โดนน้องโดนน้ำเขาก็ทนอ่ะ
แล้วนุ่นอ่ะแล้วนุ่นอ่ะ
มึงนี่เรื่องเยอะมากอีนุ่น
มึงให้กูเพิ่มอีกสองหมื่นเดี๋ยวกูไป
โอ้โห ดัดจริต
ให้เพิ่มสองให้เพิ่มสองหมื่นกลับมานั่งเลย
เออ
มึงนั่งอยู่ข้างพี่พึ่งพี่บิ๊กมึงไปขออะไร เออมึงนั่งข้างคนรวยแล้วมึงจะไปขอกูอีก
เราต้องกินวิตามินกันแดดค่ะไวต้าเอสนะคะ กินอันเนี้ยก็คือเวลาออกแดดแล้วก็จะไม่ไม่คล้ำเลยก็คือผิวยังดีอยู่ อันเนี้ยคือมันลดกระลดฝ้าด้วยค่ะ เวลาเราโดนแดดอย่างเงี้ยใช่ไหมผู้หญิงอ่ะกลับไปจะมีแบบกะกะหรือหน้าหมองอะไรอย่างเงี้ยเพราะกินอันเนี้ยไว้ก่อนก่อนออกแดดนะ
เออ
ก็คือจะสบายเลยไม่ต้องกลัวค่ะ
ตอนนี้คือดาราผู้หญิง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เน็ตไอดอลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ก้อยก็กินพี่ก้อยก็กินไม่ใช่เหรออืม
เนี่ย กินหมด
เหรอ
ไวต้าเอสใช่โกบอยก็ไปดูดิผู้หญิงกันเดี๋ยวนี้มาเล่นทะเลทำไมถึงกล้าใส่บิกินี่กันอ่ะ
แล้วมันช่วยให้ขาวป่ะวะ
ถ้ามันไม่ดำไง
มันช่วยให้แบบผิวใสไงคะ
เหรอ
ผิวใสไงโกบอยไม่มีสารตกค้างด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ยา
ใช่ เป็นแบบวิตามิน
อ๋อเหรอ
ผมกินด้วยเนี่ย
กินเลย
เดี๋ยวทุกคนบนเรือนะกินคนละสองเม็ด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทุกคนบนเรือกินคนละสองเม็ด
คนละสองเม็ด
ไม่มัน
แก้เมา
มันไม่ดำ
ไม่ใช่ มันไม่ดำปกติอะมุกเป็นคนที่แบบคล้ำง่ายมากมุกเป็นคนพอเราผิวขาวอะเราโดนแดดแป๊บเดียวมันหมองมันเห็นชัดอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ดำ อ่ะเดี๋ยววันนี้กิจกรรมเราก็มีหลายอย่างเดี๋ยวจะพาไปตกปลา
ครับ
ตกหมึกใช่ไหมวันนี้
มีตกหมึกแล้วก็ไปจับปลามาจับปลามากินซาซิโมะ
อ่า ครับ ซาซิมิ
ซาซิมิ
ชอบไหมซาซิโมะ
ซาซิมิ
แล้วก็เอามาจิ้มกับวาซาบิชอบไหม
วาซาบิ
วาซาบิ
เอ
วาซาบิอะคะ
กินสดได้ไหมปลาปลาดิบกินสดได้ไหม
กินได้ปลาดิบมุกกินได้
อ่า
คนนั้นน่ะไม่ชอบกินอะไรดิบๆใช่คนนั้นเขาดาราไง
อ๋อเหรอ คนนั้นกินดิบไม่ได้
ใช่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ burn ให้ไหมล่ะ
มันแล้วมันจะสุกเหรอ
เอาป่ะ
จะ burn อะไรให้หนูคะ
burn ปลา
จะ burn ตรงไหนให้หนูคะ
burn ปลา burn ปลา
เบิร์นตรงไหน
ปลาอะไรคะ
เอาว่าปลาเดี๋ยวเขาจับ
ปรากฏว่าเป็นอะไรคะ
ฮะ
ปรากฏว่าเป็นอะไร
ทำไมทำไมกินดิบดิบไม่ได้
อ่า
ไม่ชอบกินดิบ
เอาเหรอ
มันรู้สึกเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ในปากอะ
แหมเออมันมันมันแบบมันลื่นๆนี่คิดอะไร
ไม่พี่อย่าคิดเรื่องดิ
อ่า
ดีๆไม่ได้เลย
พี่คิดไปไหน
โอเคเดี๋ยวรอเรือถึงก่อนดีกว่า
อ่ะ
ค่ะ
ตกปลากันนะตกปลากันเล่นน้ำกันวันนี้เล่นน้ำกันโอเค
โอเคโอเคได้ค่ะ
โอเค
น้องมุกเอ้ยน้องมุกอะไร
อยากให้มุกลองเหรออ่ะงั้นนี่นี่กิน
มุกมุกเออมุกมุกลองหน่อยมุกลองหน่อยเออโทษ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 นะเออโทษนะโทษนะ
ได้ค่ะ
อ๋อนี่
เอ
อ่
คือสิ่งที่มึงต้องการใช่ไหม
อ
า
มุกมุกเออโอเคมุกเวลามุกจับหนูจับมือคล้องไปอย่างนี้สองอันอันนี้อันนี้นิ้วนิ้วนี้ไม่ใช่
อ้ายังไงอ่ะโห ค่ะ ค่ะในคล้องงี้
นิ้วนี้เออนี่เออ
นี่ค่ะอย่างงี้
ห้ามเอานิ้วโดนเส้นเอ็นนะพี่
คล้องไปจับให้แน่แล้วก็นี้แล้วก็จับ
ห้ามโดนอ้ายขอโทษค่ะ
อ่าโอเค
โอ้โหบอยโอ้โหบอยก่อนน้องป่ะ
ไม่ได้โดนไม่ได้โดน
ก่อนน้องป่ะเมื่อกี้
นิดเดียวไม่ได้โดนเลยครับเอาหมุนหมุนหมุน
อ่ะเดี๋ยวนะเราไปเรามาโดนกันเองไปเดี๋ยวนะหมุนหมุนเข้าเหรอคะ
คุณมุก อ่า คุณมุกหมุนหมุนแรงหน้า
อ่ะมุกหมุนเลยน้องมาหมุนเลย
หมุนไปข้างหน้า
อ่า
หมุนได้ไหม
อ่า
ปล่อยไปหน่อยก็ได้มั้ง อ่
อ่
เฮ้ย
า
าหุยครั้งแรกในชีวิต
มาแล้ว
นะเดี๋ยวผมปลดให้
แล้วหนูยังไง
แรงอาโกปลด
คุณนิกกี้ปลดได้ไหม
โกแล้วหมายถึงปลดอะไร
กดอะไร
ปลดอะไรมาดิ มาเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไอ้นี่เราเราทอดไอ้นี่อร่อยนะพี่นะ
ทอดทอดทรายเหรอปลา
อันนี้คือปลาอะไรเหรอคะ
ทอดกรอบอ่ะปลาอะไรอ่ะนี่
อ๋อ
ขอดูหน่อย
อันนี้เขาเรียกปลาข้างเหลืองอ่ะเอ้ยหรือปลาอะไร
ขอดูหน่อย คล้ายๆกับปลาตระกูลเดียวกับทรายแดงครับ
นี่นะ เนี่ย
แข่งเปล่าใครได้ได้ปลาก่อน
แต่จริงๆแล้ว
ได้แล้วเราเราแพ้แล้วชนะอะไรถ้าเธอชนะฉันเป็นแฟนมาล่ะ
เอาป่ะ อ่ะ
อุ้ย
เออ
อุ้ย
อะไรถ้าสมมติพี่ได้ก่อนหนูเป็นแฟนพี่บนเรือได้ไหมวันนี้ เอาว่าได้อ่ะได้ไหม
คือมึงนี่แบบว่ารีบรีบตัดบทให้เร็วๆไม่ยืดเยื้อ
ได้ไหมถ้าถ้าถ้าพี่ได้ปลาก่อนหนูเป็นแฟนพี่บนเรือได้ไหมวันนี้แค่วันนี้บนเรือได้ป่ะ
อ่า ได้แล้วถ้าหนูได้ปลาพี่ให้เงินหนูป่ะนุ่นด้วยนะเพราะว่า
อีนุ่นไม่เอาอีนุ่นเมาเรือ
หนูหนูเอานิ้ว
โอ้โหอีนุ่นเมาเรือไม่ให้ไม่เอาเป็นพยานนะ
เอานิ้วนิ้วจับ
เอฟซีนะถ้าเกิดว่าผมได้ปลาก่อนเนี่ย
นี่เหรอคะ
ถ้ามันรู้สึกตอด
มุกยอมเป็นแฟนผมบนเรือนะวันนี้นะเป็นแฟนผมเลยนะ
ได้
เหรอ
ได้นี่ไงนี่ไงของหนูมายัง
บนเรือ แต่เราต้องใช้ชีวิตเหมือนแฟนกันเลยนะก็เหมือนพี่ใช้ชีวิตกับก้อยเลยนะ
ต่อยังมันต่อยัง
อย่างนั้นเลยนะโอเคป่ะมุก
ได้แต่ว่าหนูเหมือนหนูจะได้แล้วนะ
โอเค อย่าอย่าได้ก่อนนะอันนี้พี่ใส่เหยื่อให้ ผมได้ไหม
มึงหาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา
ดูไงอ่ะ
พี่
เดี๋ยวนี้ต้องกระตุกดิ
ยังมายัง มาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วนี่
หมุนได้หมุนเลย
อันไหนตรง
ยังเหรอ
อันนี้ยังอ่ะอันนี้มายังอ่ะ
เอฟ ซี ต้องเชียร์ผมนะเพราะว่าถ้าผมได้ก่อนเนี่ย
มันจะรู้สึก
แค่แบบประคอง
เป็นแฟนกันเลยอะ
แค่นี้เออ
อ๋อเหรอ
ก็คือใช้ชีวิตเหมือนแฟนเลยอะ
ได
แล้วห้าม้แอะแอะนะห้ามอะไรกลัวอะไรไม่ได้นะเพราะว่าแฟนกันก็คือ
กลัวไม่ได้เหรอ ได้
รักกัน
แต่หนูตบแฟนนะ
มุกนะเว้ย
พี่ชอบเลยตบแฟนพี่
ชอบคนตบเหรอ
นี่หนูรู้รู้ไหมว่าพี่ชอบคนตบ
จริงเหรอชอบซาดิส
เออ เออพูดหยาบตบแล้วพูดหยาบ
มึงเอายังไง
เออ
อ่ะ
ขี้นิกกี้เฮีย
เออ
มึงเฮียมากไอ้สัส
ทำไม ทำไมใส่อะได้ลมใช่ปะ
เออด่าได้ลงมา
อินิกกี้ไอ้หน้าหีเออชอบอ่ะ
เอ้ ย เอ้ย
อ้าวลุงโทนี่สวัสดี เขาไม่ใช่ลุงโทนี่แล้ว
เฮ้ยอย่างนี้ชอบ
เจ๊เจ๊
เออชอบชอบมาก
ชอบ คนบ้า อะไรวะ
มุกวรนิตนะครับ
ค่ะ
คนตามสี่ล้านหนึ่งนะครับเป็นนางเอกทุกเรื่องนะครับบอกไอ้หน้าได้แล้วไอ้หน้าหีได้แล้ว
เออด่านิก
หน้าหมีหน้าหมี
เออ
หน้าหนีเหมือนว่าคนแบบเนี้ยไม่ไม่น่าคบเออเลยต้องหนี
หน้าหนีไม่ได้เข้าใกล้นะ
โอ้แต่เรือแม่งเหมือนกับอยู่บนพื้นเลยนะ
นิ่งมากตอนนี้นิ่งมากขนาดเรือนิ่งก็ยังมีคนนอนข้างบนนะโก
นิ่งมากนะ
เอาอะไรไปนิ่ง
แล้วค่าตัวเนี่ยต้องให้เท่าไหร่หารไหมเออไม่ไหวอ่ะ
เออค่าตัวมึงครึ่งนึงต้องมาให้กูแล้ว
เฮ้ย ติดจังวะเฮ้ยติดจังวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยติดจังวะถ่ายไว้ถ่ายไว้
เหมือนได้เลยอ่ะเหมือนได้เลยอ่ะ
ถ่ายปลาไว้ถ่ายปลาไว้แต่ยังไม่รู้เฮ้ย เฮ้ย เพิ่งตกครั้งแรกอะตกไม่เป็น
<laughs> โห
มึงมึงเกี่ยวตะปาปากฉีกเลยสัตว์
มันหลุดมันหลุดเอาไปเป็นไปเป็นไปเป็นไปอ่ะ
มันหลุดหรือมันยังไม่เคยมาติดเลย
โอ้ยยากจังเลยอ่ะได้ไหมพี่
ถ้าหนักปลามจะดิ้นนะถ้าดิ้นมันจะคือ
โอ้ยได้ไหมวะ ตกเองนะนี่ตกเองนะ
ไม่ใช่เลยใช่เหรอ
เอาตกเองเออได้ไหมได้ไหมได้ไหม อ่า
เออ
ชัดเลยอันนี้ตกเอง มา
พี่นิกกี้อะทำไงอะ
ตกเองตกเองตกเอง
ไม่จริง
ตกเองจริงๆ
หนูเผลอไม่ได้เลยอะ
ตกเองตกเองพี่เอาออกหน่อยเอาออกหน่อย
ปลาทุกตัวที่ตกได้ไม่ได้เอามาเล่นๆนะพี่
หนูไม่รู้เหรอว่าดีเจภูมิพี่เป็นคนสอนตกปลาเองนะ พี่เป็นคนคิดให้นะพวกสาระตั้มอ่ะเอ้ยพวกเนี้ยพี่สอนนะ
แล้วเมื่อไหร่พี่จะพาพี่สารตั้มมาพี่ตั้มอ่ะ
โอ้เออใช่ว่ะสาระตั้มเมื่อก่อนจีบมุกว่ะ
<laughs>
เออจีบมุกชอบชอบมุกมาก
ออกสื่อได้เหรอเดี๋ยวไปขอพี่ตั้มก่อน
เวลาลง story มุกทุกครั้งอะทักมันทุกครั้งอะสาสาระตั้มอะ
เออพี่เขาน่ารักนะพี่เขาน่ารักกับหนูมาก
อ่าผมเนี่ยนะตกปลาเซียนจนขนาดแบบยังไม่เห็นนะแต่แบบรู้ว่ากระดิกเนี่ยรู้เลยว่าปลาชนิดไหนอย่างเช่นอันเนี้ยหมึก
อันนี้หมึกเหรอ
โฮ้ย ได้ปะวะ
ได้นี่ได้นี่
โหยากว่ะจะได้ปะวะโก
เร็วเร็ว
ยากจังเลยอะ
เร็วเร็วเขาเกี่ยวไม่ค่อยดีอยู่ในสัตว์สองตัวนี้
พี่
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยหูสวยมาก
หุยได้แล้วว่าไม่น่าเชื่อเลย
เอามากินเลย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 
กินไงอ่ะอร่อยโ
ไอ้ไอ้เชฟเอามาเนี่ยมานี่เอา
โอ
ห
มานี่มานี่
้
นี่ปลดปลดมาเลยปลด
สดสด
โอ้โห
มาเลย
พี่อันนี้ได้ไหม
ขอสดๆนะเร็วๆเลยนะ
สดสดสดเลยมันพ่นมันพ่นมันพ่นนะเรา มันพ่นนะ เพื่อนนะ
อ่า
เออ
นี่ให้เชฟทำเชฟทำ
เป็นไงพี่เก่งไหมน้อง
อุ้ยเก่งมากค่ะ
เอามานิกกี้มากินนี่เลย
เออ เฮ้ยชิมชิมเลย
มาถือให้ถือให้
อ่ะ
แล้วมันแล้วมันพี่แล้วมันมันมั้นมันพ่นไปทางไหน
โอ ก็เนี่ยมันจะพ่นไหนก็ไม่รู้
โอเคทางพี่นะอามา
นี่เร็วๆ นี่ครับลุย
ลุยเลยครับพี่
ลุยเลย
จัดการเลย
รู้เลยพี่ โอ้ยทำไมทำไมพอดึงปุ๊บสีมันกลายเป็นใสเลยอะ
ใสเลย
มัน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 มีสองสีแล้วเห็นไหมครับ
อืม
แล้วพวกปลาตัวเล็กๆนี่ทำซาซิมิ
ได้
ได้ได้ไหมพี่
ได้ครับ
แต่น้องมุกต้องระวังไฟนะน้อง
ระวังไฟ
ค่ะ
เดี๋ยวลง
หน่อยนะครับ
อืม
สดๆโอ้แต่หมึกมันโดนไฟนิดเดียวมันก็สุกนะคนนะใช่ใช่ไหมแต่กินอย่างนี้มันอร่อยกว่ากินที่ร้านเยอะนะทำไม
ใช่มันหวานมันแบบ
หวานกว่านะน้องมุกนะอร่อยเอาเลยหนู
นี่เอาขอบคุณค่ะ
จ้าได้เอาเลยน้องกินเลย
หรือว่าเราสั่งแยกเอา พอยังเนื้อเนื้อพอแล้วใช่ไหมเนื้อพอแล้ว
เอออ่ะพี่นิกกี้
น้องกินเลย
ตามันตามันรสชาติเป็นไงมันเป็น
อร่อยตามกรอบๆนะ
ที่ขายอะไรตก
อ่ามีของหล่นแล้วไม่รู้คืออะไรตอนนี้อ้าว
สคริปต์ตกแล้วคุณไม้ยายมันกระโดดน้ำลงไปเลย
คืออะไร อ้าวกระโดดตะกิ๊บหล่นไปกระโดดน้ำลงไป
ยาย แม่งนั่นคุณบิ๊กคุณบิ๊กกลัวกระเป๋าดีออล่วง
เอาไป ถ่ายผมไม่น่ารอเลยโอ้น้องไม่ต้องผมเองแค่น้องในบริษัทเนี่ยผมรักนะน้องๆทุกคน
โอ้ตอนเนี้ยนะ
นะ ขออย่างเดียว
กำลัง
ขอเดียว
นะ
อย่าออก
อย่าอย่าไปแบบว่าลุมด่าพี่ไปแชทแล้วกัน
อย่า คน
มีไหมเนี่ยพวกมึงมีปะ
ไม่มีไม่มี
เขาถามตรง
โอ้ยมีเขามีห้องห้องแยกนะไอ้พวกเนี้ยห้องแยกนินทานาย
พวกมึงมีห้องแยกปะ ในบริษัทมีห้องแยกไหม
มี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 
เอิญ
มีทุกที่อ่ะ
เหรอมาแล้วปลามาแล้วนี่คือปลาที่น้องมุกจับมาเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
กระเป๋ามันไม่มัน
เฮ้ยปลาเผาอยากกิน
ของมันไม่ตกต้องทอด
ใช่
เหรอ
อืมอันไหน
แต่เนี้ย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 สดมุดน้ำอยู่
เอาสดๆอันสดๆเลยพี่เอามาสดๆเลยได้ครับพี่
อันนี้มันกินได้ป่าวะดิบพี่ทำซาซิมิได้ป่ะ
ได้ครับ
ได้เอาเลยพี่มาเลยเออ
ตัวน้อย
ที่จับมาเมื่อกี้เนาะ
ใช่เมื่อกี้เลยสดสด
เดี๋ยวน้องนุ่นถ้ากินไม่แค่ได้เดี๋ยวเบิร์นไฟให้
ฮัลโหลครับ
อันนี้คือปลาอะไรพี่
ปลาที่เราตกเมื่อกี้เนี้ย
ปลา
แต่เรา
ปลาปลาอะไรพี่
ไม่ใช่พี่หมายหมายถึงพันพันลูกพี่หมายถึงพันครับ
พี่ตั้งใจปะเนี่ยนี่แกล้งใช่ไหม
ลูกพี่ก็ถือมีดด้วยไม่ได้เลยเออ
เราก็ไม่ค่อยกล้านะ
เธอไปว่าลูกพี่ไม่ได้ด้วย
ถ้าเขาเรียกกันภาษาชาวบ้านเรียกเขาจะเรียกขี้เหม็นครับ
ปลาขี้เหนียวเนาะ
อืม
ครับ
นี่คือกินเลยเหรอ
กินได้เลยครับ
กินอย่างนี้เลยเหรอคะ
อ่าจิ้มน้ำจิ้มดูเลยครับ
เอาเลยพี่นิกกี้
โอ้ หนูลองสิ
โอ
วาซาบิก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ครับอ้าวสคริปต์ลอยอยู่นี่อันนึง
้ สดมาก
อืม
หวานหวานนุ่ม
เป็นไงครับ
ไม่คาวเลยอ่ะ
อร่อย
ไม่ห่าวครับ
ไม่คาวเลย
เออ แล้วพี่ทำไมทำไมเลือดมัน ไม่ออกอ่ะ
เพราะว่ามีดมันคมไงครับ
เอาเอามุก
เผ็ดเลย
แล้วมึงแล้วมึงเอาน้ำจิ้มไปกินทำไม
เออจะไม่
กูนึกว่าน้ำกูแบบไม่ได้มองกู
เอา ถ่ายได้ถ่ายป่ะ
ใครเห็น
ถ่ายไว้เหรอ ยกน้ำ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 จิ้มซด
เออ เออ
ที่ได้ส่วนใหญ่มาตรงนี้พวกกิจกรรมมีอะไรให้ทำบ้างพี่
ก็ดำน้ำเล่นน้ำครับ
และพวกพวกเจ็ตสกีอ่ะนี่ก็คือมีให้เช่าทั่วไปอ่ะ
เออ เล่นอะไรไหมพี่นิกกี้
มีครับ
น้องมุกอยากเล่นอะไรน้องได้หมดเลย
เล่นเจ็ตสกีไหมแต่ว่ามุกขับไม่เป็น
ได้เดี๋ยวพี่ขับให้
อืมโอเค
อ่าหนูซ้อนพี่อ่าไปไปเลย
โอเคได้เออ พี่นิกกี้จะพาหนูไปไหนจ๊ะ
เดี๋ยวพี่จะพาหนูขี่พี่เจ็ตสกี ไปไกลๆอ่ะ
ขี่พี่
ไปไกลๆเลยอ่ะ
โอเค
แบบรับตาคนอ่ะ
ไปได้มีโดนไปด้วย
โอ้บอยโดนก็ตามแค่ประมาณนึงก็พอนะ โดนก็ไม่ต้องตามยาวนะโก
คิดว่าบ๊ายบาย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหม ลองขับไปนู่น
นุ่นมา
ให้พี่นิกกี้ซ้อนหนูเลย
นิกกี้นิกกี้ซ้อนน้องนะ
ได้ได้ มาเลย
เอาแล้ว
เอาชูชีพให้ใส่หน่อย น้องบอกว่าน้องขับซิ่งนะไหวหรือเปล่า
ปิดเลย
นุ่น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 เกี่ยวเกี่ยวนี่นะเกี่ยวเกี่ยวไอ้สายสาย safety ไว้ก่อนเออโอเคใจเย็นนะ
ไปเลย
คุณนิกกี้กอดให้แน่นคุณนิกกี้ ระหว่างระหว่างคุณนิกกี้กับคุณนุ่นเขาไปสวีทกัน
ตาย สงแต่ว่านึงสงสารสงสารพี่นิกกี้มาก
ตก ตกลงยังไงคือเขาเลือกใครเดี๋ยวเข้ามาต้องถามหน่อย
นั่นน่ะเออเขาเลือกใครเขาบอกพออยู่กับหนูเขาก็บอกเขารักหนูมากกว่า
จริงเหรอ
ใช่
แล้วยังไง
แล้วพออยู่กับไอ้นุ่นก็บอกว่ารักนุ่นมากไอ้มุกเนี่ยมันแค่น้องในวงการพี่ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นหรอกเขาบอกงี้เอามาแล้วเหรอ
เออ เลอ ยังไงยังไงบอกหน่อย
ยังไงมึงมึงว่าพี่พี่นิกกี้นี่เขายังไง
แต๋วแตก
จริงเหรอ
กรี๊ด นุ่นมึงจะเอากูไปฆ่าเหรอ มึงจะเอากูไปฆ่ากอดเอวแน่น ไม่รู้นี่ที่กอดนี่กลัวหรือว่าคิดอะไร
ไอ้นี่ทำนิ่งๆทำนิ่งๆเหมือนแบบเออไม่ขี่ไม่ขี่หรอกพอขี่ปุ๊บยืนขี่
เลอ เลอ
โคตรเท่
นุ่นขับแรงมากเลย
แล้วยังไงอ่ะ
ไม่เคยกอดมันแน่นเท่านี้มาก่อนในชีวิตเลย
ขอบคุณค่ะ
จริงเหรอ
และอยากกอดมาได้แล้วค่ะ
แต่คุณหน้าซีดนะคุณหน้าซีดนะ
ไม่ได้รักมันนะมันจะให้ผมตก
คุณหน้าซีดนะ
มันพยายามทำให้
อ๋อ
นาซีจัดแล้ว
ผมตก
หน้ามึงซีด
โอ้บอยมันพยายามทำยังไงก็ได้ให้ผมตกมันบิดแล้วบิดอีกให้ผมตก
ใช่ใช่
พี่ดูจะไม่ไหวแล้ว
น้ำมันหัวเราะ
ก็ผมมากะแล้วอ่ะผมกะแล้วถ้าคุณตกก็ต้องตกพร้อมกันอ่ะเพราะคุณเอานุ่นไปด้วยแน่
อ่ะ
แล้ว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 นุ่นก็บอกว่าอย่ากอดกู
เออ
ถ้ามึงจะตกมึงก็ไปคนเดียว
เออ
ได้ผมตกน้ำไม่พึ่ง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครกรี๊ดไม่รู้อ่ะ
ผมเองครับพี่
คุยแล้ว
ห้าห้าเฮ้ยเฮ้ยเขาทำงานหรือไม่ได้ทำหรืออะไรไง
เอาโต้งเขาถ่ายงานแล้วล่ะ เอา
คือยังไง
เออไม่ตอบ
เอาดิ
ไม่ตอบโอ้
แอคมากแอคมาก
กองนี้นี่น่ารัก
เมื่อ
นินทา
จริงๆ
เมื่อเช้าเมื่อเช้า
นินทาให้ฟังนินทาให้ฟัง
เมื่อเช้า
เออยังไง
เมื่อเช้าโต้งต้องไปรับน้องก้อยตีสี่ครึ่งพี่
หน้าที่หน้าที่
แม่งตื่นตีห้าครึ่ง
เขาบอกผมว่าไงนะเมื่อเช้าเว้ยเขามาถึงแบบเขามาหาผมก่อนเลยผมจอดรถเสร็จปุ๊บตอนไปรับคุณอ่ะโอ้ยนายด่าผมเละเลยนายน้อยด่าผมเละเรื่องอะไรเหรอ
ไม่ด่าเลย ไม่ด่าสักคำเลย
เขาก็เหมือนกับแบบเหมือนเขาบ่นนะว่านายด่าผมเละเลยบอกอะไรหรอแม่งผมนอนหลับผมมาหลับแล้วปิดเสียงเมื่อวานน่ะเนื่องจากว่าเราถ่ายงานเย็นไง
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็เขาปิดเสียงไว้
เออ
แล้วก็ก็ลืมว่าในการปลุกเพราะต้องปลุกไง
เออ อ่า
ผลปรากฏว่าเขาไม่ได้มารับคุณก้อย
ใช่ไม่ได้มารับไป
ตามเวลาโอ้เท่านั้นแหละ
อ๋อเขาบอกว่าผมด่าเขา
ไม่เขาไม่เขาบอกว่านายดูไม่ได้ด่า
ไม่ได้ด่าเลยเขาพิมพ์มาผมแต่ผมมาอ่านผมไปตอบ
นี่เครื่องเครื่อง
นี่ไง
เครื่องเนี่ยเนี่ยเครื่องเครื่องแล้ว
ก้อยนะตีสี่ครึ่งอะเพิ่งตื่นตีห้าครึ่ง
เออ เออ
ขึ้นเครื่องหกโมงอะ
แล้วกลายเป็นว่านิกกี้แม่ต้องขับจากคอนโดไปรับก้อยเพื่อไปส่งอีกทีหนึ่ง
จริงเหรอ
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ก็ไม่ตื่นลงนะ
อ้าวแล้วพี่ก้อยเป็นไงอ่ะ
เอาเหรอ
พี่แค่ขับเอง
อ๋อก้อยตกลงก้อยขับเองเมื่อคืน
ขับเองนี่นี่พี่พี่กินนี่
เก๋ามากเหรอ
นี่
โอ
เออ้เก่ามากเหรอนิกกี้เออ
นี่ เออ
อืม
คัดทีไรแล้วมึงมาบ่นคุณตีอีนุ่นแม่งกระเป๋าผมหมดทุกทีเลย นี่คืออะไร
หมด หมดแล้วก็คือแต่ว่ารู้ว่าเขาเป็นน้องแต่เขาเนี่ยหยิบเงินไปอ่ะเขาก็ไม่ได้เอาเปรียบเราจนเกินเหตุนะ
เออ เออ
อันนี้จะบอก เอฟ ซี นะว่าเขาไม่ได้แค่หยิบเงินไปแล้วเขาก็เอาไปเลยอ่ะเขาก็มีเขาเรียกว่าของกำนันเล็กน้อย
เออ
เช่น
ให้เรา
เช่นจับเป้าพี่
คือ
ไม่ได้
ถ้าน้องจับไข่ไปแล้วเฮ้ย
เป้าบ้าง
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี
โอ้ยมันขี้มันหยิกได้ไงพี่พึ่งอยู่
้
นี่บีบเป็นก้อนเลยนะน้องคิดไหมอ่ะคิดไหมน้องคิดไหมอ่ะน้องจับไข่
สมองไม่คิดแต่บางทีบางอย่างมันห้ามไม่ได้ เดี๋ยวนี้เป็นเป็นไงนะน้องมุกเป็นไงนะ
มุกอ่ะมุกทักมาขอบคุณพี่นิกกี้นะ
นะ
ที่แบบล่าสุดพี่นิกกี้พาไปออกแบบหกฉากกับจานอะไรอย่างงี้มุกก็บอกว่าพี่นิกกี้ทำให้มุก mass ขึ้นเยอะนะ
พี่บิ๊กพี่บิ๊กต้องจิ้มน้ำจิ้มหน่อยพี่
ไม่เห็นพาหนูไปหกฉาก
ใครนะ
พาหนู
ได้หนูอยากไปอันนี้ว่าหนูอยากทำอะไรในวงการนี้พี่ฝากได้หมดอ่ะ
เออเขาบอกว่าต้องไป
หนูอยากไปเวิร์กพอยต์บ้างพาหนูไปนะ
cast ก่อนใช่ปะ
cast กับพี่เหรอ
หนูอยากทำอะไร
cast กับพี่เหรอ
กระดูกไม่รู้มุงมุก
เอ้ยได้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 เป็นไรปากเป็นไรอะ
สีเหลือง สีเหลือง เห็นไหมส่งไปแล้วไม่ได้อะ
Yellow
ส่งไป
เห็นไหมยังไงอยากเห็น
ตัน
กูงงอยู่ปากเป็นอะไรสีเหลือง
กูส่งสีเหลืองฮะ
นึกว่านึกว่าไม่ใช่กลัวช่อง
แล้วมึงจะไปหกฉากได้ไงล่ะ
ไม่ใช่กลัวช่องติดสีเหลืองไงเมื่อกี้
หายค่าตัว
หัวก็ตาย
นี่เขาได้นะ
อืม
นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้อย่างเช่นมะม่วง
อ๋อคล่อง
เปรี้ยวไม่กิน
นี่ไปได้ฉีก
ได้ฉีกเหรอ
เราได้ยัง
นี่ได้ไงหกฉากได้ไงเห็นไหมล่ะ
mango
ไม่ได้
แมงโก้ ต้องผิดต้องผิด ต้องผิดต้องผิด เห็นมะม่วงล่ะ
Mango
นี่มะม่วงแก้ว
Mango glass
เนี่ยมะม่วงเล่น
Mango นุ่น
เฮ้ยคืออะไร
ก้อยนุ่นมันแรด
เฮ้ย เฮ้ยสนุกไหมหนูวันนี้มาออกรายการ
สนุกมากค่ะ
กับเรือยอชต์ชอบอะไรมากกว่ากัน
กินอร่อย หนูชอบอันนี้แล้ว
โอ้
ใช่ได้แบบ
อืม
เห็นป่ะ
กินอาหารสดๆ อร่อยด้วย
อ่า
เหนื่อยไหมพี่นิกกี้
ไม่เหนื่อยเลยพี่ชอบ
เออสนุกเหมือนกันค่ะ
แต่
นานๆทีได้มา
แต่หนูลุยนะเนาะตอนแรกนึกว่าหนูแบบว่าชอบสบายๆนะจริงหนูชอบแบบว่าอะไรลุยๆนะน้องมุกเนาะ
หนูเลย จริงๆหนูก็ชอบสบายๆแหละแต่ก็ลุยได้คือเมื่อก่อนนะมุกจะบอกก่อนว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆอะมุกจะออดๆแอดๆกว่านี้จะป่วยง่ายแล้วก็มุกแพ้แดดมุกก็จะผื่นขึ้นแบบง่ายมุกมุกก็เลยเหมือนกับเป็นคนที่แบบเหมือนคุณหนูอะ
อืม เออ อ่า
เหมือนอารมณ์แบบว่าไม่ค่อยอยากจะออกแดดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่อะไรเพราะว่าเราเราแพ้แล้วเรากลัวแดดจริงๆใช่แต่ว่าตอนนี้คือเราไม่ต้องกลัวแล้วไง
อืม จ้า ขอโทษนะขอโทษนะนี่วันนี้มาทำกิจกรรมกันทั้งวันอะเล่นเจ็ตสกีกลางแดดอะ
ไม่เป็นไร
ไม่ดำเลยอะขาวเหมือนเดิมเลยอะน้องมุก
ไม่หมองเลยเออถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคือแดงแล้วป่านนี้แดงบางทีหนูแบบมีแถมเป็นไข้ด้วย
เออ ครับ อืม
อืมแต่ว่าคราวนี้คือไม่เป็นไรค่ะเพราะว่านี่
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยสาวๆนะครับใครที่อยากผิวใสเหมือนก้อยนัตตี้ดรีมแล้วก็น้องมุก
ค่ะ เออกินอันนี้นะคะไวต้าเอสวิตามินกันแดดนะคะเพื่อผิวขาวใสออร่าแล้วก็ลดเลือนพวกฝ้าจุดด่างดำด้วยมีประสิทธิภาพมากกว่าวิตามินซีถึง
จ้า
ยี่สิบ เท่า
จ้า
มากกว่าวิตามินอีถึง ห้าสิบ เท่านะคะป้องกันการ
เออ
burn จากแสงแดด
เพราะว่าเขาบอกว่าลดการทำงานนะครับของเม็ดสีที่ผิวหนังนะครับรอยสิวเนี่ยจางไวนะแล้วก็พวกฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยจางลง
อืม ทำให้ขาวใสขึ้น
ขาวใสขึ้นด้วยนะครับยังไงจ๊ะ
ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์สูตรแพทย์พี่หมอพึ่งอวิกาคลินิกนะคะเป็นวิตามินไม่ใช่ยาไม่มี side effect ใดๆเลยค่ะปลอดภัยแน่นอนไม่มีสารตกค้างต่อ
อ่าทานไวต้าเอสเป็นยังไงจ้ามุกวรนิช
ก็จะขาวใสทั้งตัวเลยเพราะว่ามันเป็นการทานเข้าไปก็จะส่งผลไปทั่วร่างกายค่ะ
อืม
สารสกัดนะคะนำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็ผลิตโดยโรงงานที่มีมาตรฐานปลอดภัยแน่นอนสารสกัดตัวเด่นก็คือพิกโนจินอล
เออ จ้า
เป็นสารสกัดจากเปลือกสนนะคะธรรมชาติจากฝรั่งเศสตอนใต้เลย
อืม
โดยกว่าที่จะได้สารสกัดอันเนี้ยหนึ่งกิโลกรัมนะต้องสกัดมาจากเปลือกสนคือหหนึ่งพัน
ครับ
กิโลกรัมเลย
อันนี้เนี่ยเราไม่ได้พูดไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปยืนยันเดือนเมษายนเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะไปแล้วนี่
ไปทางตอนใต้ของฝรั่งเศสเพื่อไปดูโรงงานนะครับที่เขาเนี่ยผลิตไวต้าเอสของคอลลาแอคว่ามาจากประเทศฝรั่งเศสจริงๆบอกหน่อยโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ครับน้องมุกครับ
ค่ะ ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ หนึ่งกล่องปกติ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ลดเหลือ หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สามกล่องนะคะ จากปกติ สามพันหกร้อย
จ้า
เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
จ้า
ห้ากล่องนะคะ จาก หกพัน เหลือ
เออ
สองพันห้าร้อย
ทุกๆไวต้าเอสนะฮะหนึ่งกล่องนะครับจะแถมฟรีนะครับคอลลาจิเน่หนึ่งซองนะครับนี่คือคอลลาเจนนะครับแบบชงเอาไปทานเสริมเนี่ยอันนี้เนี่ยดีมากนะครับอยากให้
เออ
เอฟ ซี ที่ดูอยู่นะครับสั่งกันเยอะๆเพราะว่าถ้าเกิดสั่งตอนนี้เนี่ยมันถูกจริงๆสั่งกันเลยนะครับช่องเราก็สบายใจเวลาแบบว่าเออลูกค้าขายได้อันนี้เราก็ดีใจ
ต้องสั่งตอนนี้เลยนะ สั่งตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยตอนนี้เลยตอนนี้เลยสั่งเลยหรือถ้าเกิดดูจากแฉจากอะไรก็ตามบอกว่าดูจากช่องเราวันนี้ดีมาก
<laughs>
ไม่ไม่แต่ว่าอันนี้พูดจริงๆนะนี่คือแบบว่าเป็นเขาเรียกวิตามินผิวขาวที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยนะครับยังไงก็ไปสั่งกันเยอะๆนะครับนี่ครับ
อืม อืม
ไอ จี นะครับขึ้นให้นะครับ
ปึ้ง
ด็อกเตอร์ขีดเอวี
อ่า
อ่าต่อจากนี้ไปนะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวแดดกันแล้วนะครับกินไวต้าเอสยังไงก็ไม่ดำ
เย้
น้องมุกสนุกมากวันนี้ขอบคุณมากนะน้องนะ
สนุกมากค่ะ
เสียใจว่าตอนแรกหนูจะค้างใช่ไหมแล้วไอ้นุ่นมันจะกลับบ้านใช่ไหมไอ้นุ่นไอ้นุ่นเรื่องเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้นะรู้สึกรู้สึกมันเรื่องมันมันมันเรื่องเยอะขึ้นนะไอ้นุ่นนะ
ไม่ก็ ตอนแรกพี่บอกให้ไปอ้ามันได้ยิน
เรื่องเยอะขึ้นนะไอ้นุ่นนะ
เรื่องเยอะเหรอ
เรื่องเยอะ
ไม่หรอกพี่ให้พี่กดค่าตัวมาหรือเปล่า พี่มันต้องเพิ่มค่าตัวแล้ว ถ้าเพิ่มค่าตัวเดี๋ยวออกมาพูดเลย
อืม
อะไร
เดี๋ยวทริปหน้าไปด้วยกันอีกนะน้องไปไหมอยากอยาก
ฝรั่งฝรั่งเศสใช่ไหม
ฝรั่งเศสได้ไปอยู่แล้ว ปลายปีไง
ทริปหน้าจะไปไหนก่อน
แต่มันจะนานไปนั่น
เป็นไงหรอก
ปลายปีน้องมุกเลือก
ทริปหน้าไปไหนคะ
น้องมุกเลือกทริปเลยพี่แล้วแต่หนูอะ แต่ว่าไอช่วงพฤษภาเดี๋ยวพี่ก้อยเขาต้องไปถ่ายเฟรนไฟอิตาลีมั้ง
อืม
ที่เราไปเราไป
แล้วยังไงเอ่ย
สองอาทิตย์อะไรเงี้ย
แล้วยังไง
เราไปในประเทศก่อน
พี่ก็ว่าง
เอ่ยอ๋อ พี่ก็ว่าง
ก็ได้
เออ
เราไปในประเทศกัน
เชียงใหม่ไหม
ได้
เชียงใหม่ไหมล่ะ
ได้
ไปจับมือ
รับจับมือนุ่นด้วยนะ อ่ะนุ่น
ดูก่อนนั่นน่ะดูก่อน ไปบ้านนุ่น
ในประเทศใช่ป่ะ
เออ
หนูต้องไปกับนุ่นเท่านั้น หนูถึงจะค้าง
ได้
งบช้อปปิ้งเท่าไหร่
อีนุ่นบอกตามตรงนะ
มึงมองเหี้ยอะไรมึงตาเหล่อีกแล้ว
ฮะมึง
โรคจิตนะ
มึงจบเมืองนอกแน่เลย
ทำไมอ่ะ
แคมบริดจ์ใช่ไหม
ว้าย
ขอบคุณมากนะน้องๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ผมนะจ๊ะเด็กๆไว้มาเที่ยวกันอีกนะ มานุ่นมาตั้งกิ้วมากน้องเออ โซ่น้องเออ
นี
หน้าปกหน้าปกนะหน้าปกหน้าปก
่
โอเคโอเค
เฮ้ย
ค้างไว้หน่อย
อืม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองโอเคครับ
ตั้งกิ้วมากน้อง
ได้ ครับ
Thank you ค่ะ